ว้าว
ดอกนี้แบบงามเลยครับ
จ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับผม
สวยมาก ว้าว มีสองดอก
แม่นครับ อีกดอกหนึ่งครับผม
ดอกก็งามคือกันเนาะ
อุ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ โอ้ย เรียงกันสองเลยครับ งาม สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดทุกคนครับผม
จ้า สวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า วันนี้พ้อกันวันที่ 7 หน่อย
แม่นครับผม
ตุลาคมปี 2566 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า กัดเฮามาใส่
ป่าหนองเม็กครับผม ป่าลางครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้า กะเที่ยวอยู่แต่ป่าหนองเม็กนี่แหละค่ะพี่น้องช่วงนี้
แม่นครับ
เห็ดกะออกพอได้เล็มพอได้พ้อหน้าพี่หน้าน้องเนาะ
แม่นครับผม
อย่าลืมไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กได้จ้า วันนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า ไปกันได้จ้า
ไปกันเลยครับผม เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเบิดคืนเลยครับพี่น้อง ที่เป็นฝนดีครับ บ้านพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผม ไปครับผม
ดอกแรกแหกหมาน
นี่ครับผม เข้าฮ่มเห็ดกอกะดอกแรกแหกหมานอีกคือเก่าครับผม
งามเนาะ
เห็ดกอสวยๆ ครับผม ขาใหญ่ๆ มุกๆ อุ้ย
โอ้ย
ขาหักจ่อยเนาะ
แม่กิ๊กดึงแฮงมาก
แม่กิ๊กดึงแฮงโพด
ดึงดอกนำพอ โอ้ย ขามันกิ้วอยู่แล้วอ้าย
เนาะ เอ้า พุ่นแม่กิ๊กแม่นบ่ ต่อเลยนะแม่กิ๊ก ดอกตุ้มๆ เพิ่นกำลังสิพ่นไปดินขึ้นมาครับพี่น้อง แต่หางเขาสีแน่แล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าดอกงามเด้อ
จิ้มก่อนนะ เพราะย่านเพิ่นหักอีก
แม่นครับ
ปานนั้นหักอยู่พุ่นน่ะ ขาเพิ่นเลิกแฮงนะ
นี่อีกดอกหนึ่งครับผม
ดอกก็งามคือกันว่าเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย ใหญ่ๆ สวยๆ เลยจ้ะ
โอ้ ดอกนี้เอาได้บ่เมื่อกี้คือใหญ่แฮงเลย
เดี๋ยวมาคิดเบิ่งก่อนนะ
ป๊าด ถ้าแมงบ่กินพี่น้องเอ้ย บานเบิ่งเคิงบ่ใหญ่เด้
ใหญ่แฮง
ขาเบิ่งที่พี่น้อง
ขาวอยู่เด้อละอ้าย เบิ่งแหน่ ขาใหญ่แฮง
เอาได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะ แข็งแกแดอยู่จ้ะ เฮ้ย ดอกใหญ่คักจ้ะ
เอาพี่น้องบาดนี้
อุ้ย
ขึ้นแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ ว้าว
ดอกนี้แบบงามเลยครับ
จ้ะ
โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง งามงาม พี่อีกสองเนาะ แม่กิ๊กเนาะ
สามพุ้น
อุ้ย สามพุ้นอยู่พุ้นอีกบ่
แม่นจ้ะ
ป๊าด งามๆ อยู่ครับ
บ่ทัน
ดอกกำลังพอดีเลย
บ่ทันใหญ่ปานใด
โอ้ ดอกนี้แมงกินแน่ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเกิดบ่หลายเนาะ
แซ่บ ของแซ่บ แมงมาก
แม่นครับผม
จ้ะ สามดอก ดอกนึงจ้ะ ทันได้ใหญ่แฮงแต่พอดีแกงจ้ะ
มีดอกนึงครับผม
โอ้ย ไม้หนีบ
ไม้หนีบผมเมื่อกี้
แม่น
ใจความมันงามเขา
โอ้ย
อยู่ใต้ไม้เนาะเมื่อกี้เนาะ
สิได้โอ้ย
ดอกงามเลย
ขาบ่ทันได้เด้อ้าย
ขาใหญ่เด้
ขาใหญ่ พุ้นน่ะ
โอ้ย ขาเนาะ
จ้ะ ว้าว อยู่นี่สองดอกเลยนะ
แม่นครับผม
งามแฮงจ้ะ
โอ้ย นี่ครับ
โอ้ย
โอ้โห
ป่งเลยว่ะ
สุดยอดเลย ตำกล่องปึ๊กเลย
สวยมากเลยค่ะ
ป๊าด อีกดอกนึงครับผม
สวยมากค่ะ
โอ้ เสียงพี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดหลายเนาะแม่กิ๊กเนาะ
จ้ะ
โอ้ย อีกดอกนึงครับผม
งาม
ขายาวๆ งามๆ เลยครับ เอา เผิ้งขาวเผิ้งไข่ครับผม
โอ้ย งามตัวหลาย
ดอกงาม ขา
ใบตองปกหัวเพิ่นก็เลยบ่สวย
โอ้ย งามแฮงดอก แต่ว่าแมงกินน้อยๆ หนึ่งครับผม
เพชรโก อุ้ย เสือหน่อยเพิ่นคือหลายจ้ะ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
มันดอก เอ้า แมงกินอ้าย
น้องเฮียงกันสองเลยครับ
อ๋อ มีหลายอยู่ดอกเลยอ้าย เป็นมอง
อุ้ย หลายดอกอยู่เนาะ นี่ครับผม ดอก
แมงกินบ่
บ่ ขาเพิ่นต่ำ นี่ครับผม
เพชรคู่จ้ะพี่น้อง
งามๆ เลยเนาะ
นี่จ้ะ
อุ้ย เผิ้งขาวเผิ้งไข่
โอ้ ลูกข่อยหลุดมา
ผมเพิ่งเด็ก นี่ครับผม
น้องมันก็มาหาเห็ดหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
นี่ดอก
นี่ครับผม ดอกนี้ครับผม นี่อีกแพ็คหนึ่ง แพ็คคู่
แพ็คหนึ่งบ่
<laughs> บอกผิดพี่น้อง ขอโทษครับ
ก็แพ็คหนึ่งอีกแล้วนะจ๊ะ
แพ็คคู่
จ้ะ จ้ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อันนี้มันเผิ้งขาวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เห็นหลายอยู่ดอกอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นเรื่อย
ๆ นี่ครับผม คู่หนึ่งอีกครับ
โอ้ย
ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับผม
สวยมากเลยจ้า
ป๊าด เบิ่งเลยครับ
ดอกใหญ่หนาๆ เลยเนาะ
แม่นครับ ท้องขาวๆ ครับผม
ดอกงามๆ เลยเนาะ
แม่นครับผม
เผิ้งขาว
เอาดอกนี้เป็นไดนี่ โอ้ย ไม้ถือหัวเพิ่นขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ขาหย่อเบิดเลยพี่น้องเลย งามๆ ครับ โอ้ย เห็ดเผิ้งขาวดอกนี้เนาะ
จ้ะ งามแฮงจ้ะ
เห็ดเผิ้งตองพี่น้อง กระดอกงามๆ ครับ
พุ้น อีกดอกนึงเลย
นี่อีกดอกหนึ่งครับงามๆครับ
จ้ะ ก็อีกดอกนึง
โอ้เห็ดกอยครับผม
เพิ่นเขาสีไปเลยเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ผึ้งข้าวน้อย
ดอกนี้เปื่อยเนาะ
ดอกนี้เปื่อยครับ
เป็นเชื้อดอกนี้เอาได้จ้ะ
เห็ดเผิ่งตองครับผม
งามเลยเนาะ
แม่น
โอ้ขายาวแฮงจ้ะ มันเขาหลายดอกอยู่จังไดได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
เห็ดแดงจ้า
ว้าวเห็ดหน้าหวานครับผม
จ้ะนี่ดอก
ดอกงามๆเนาะแม่อีก
จ้ะ
เอาหน้าหวานอีกครับ
จ้ะ
ผึ้งขาลายครับผม
แต่ก่อนบ่หลายบ่าย
แม่นนะมาแตลาย
<laughs> สองดอกใหญ่
แม่
<laughs> ผึ้งขาลายพอก่อนว่า พอกิ๊กว่า
เอาขาลายอีกครับผม
<laughs> อู้ดอกนี้งามแท้
ดอกงามเนาะ
ปาด
ปาดขา
ท้องสวยขาสวยจ้ะ
อ๋อปวกยังไม่เก่ง
ปวกดอกเดียวหรือเปล่า
หรือปวกตาบปวกตาบคือดอกบ่ใหญ่เนาะ
โอ้ยเวลาจะจิบมันดึง
จิ้มลงบอกเด้อขาขาดใจ
โอ้มันขาดห่างไหมนะไอ้
แดงอันส่ำดอกนี่พี่น้องคือดอกงามครับเด้ครับผม ดูนะครับโอ้ย ผึ้งขาลายอีกครับผม
หรือว่าเห็ดผึ้งเลือดเนาะ
แม่นครับนี่ละ
ขาก็จอยหลายยังกินขานี่
เบิดแต่แนวกินนะครับเฮ็ดออกบ่หลาย
เอ้ยเห็ดแดงนาหน่อยเนาะ
แม่นครับดอกตุกปุกเลยครับ
งามแฮง
จุ้มๆงามๆเลยพี่น้อง
จ้ะ ดอกจ้ะ บานแล้วจ้ะ แดงนาจ้ะ
เข้าป่าแดงนาเนาะรอเบิ่งแดงนานํครับผม
จ้ะ
จักสิพอเฮ็ดหยังแหน่
ไอ้
โอ้พี่น้อง
จุ่มเพิ่น
นี่ครับ จูมกันยังงามๆอยู่เนาะ
จ้ะพี่
เอาเฮ็ดเพิ่งหยัง
แม่น ผึ้งตอง
ผึ้งตอง
ขาเตี้ยจ้ะ
โอ้แกงแซ่บด้วยครับเพิ่น
อุ้ยดอกเป็นไงล่ะ
บานงามๆเนาะ
แม่นจ้ะ
แบบสวยเลยครับ
จ้ะ สวย แดงหาไป
อืม
แต่ดอกหน่อยเนาะ
แม่น
เอาแต่แม่น้อยเนาะ
จูมงามเนาะ
จ้ะ
แต่หางสีบ่แดงแห้งเพิ่น เป็นบางห่ม
นี่ดอกนึงจุ่มหน่อยเนาะ
เอาเลย พอดีคำ ส่วนใช้เทละสามครับดอกนี้เนาะ แกงแล้วเนาะ
จ้ะ มีบาน
พูนอีกบานหนึ่งเมื่อกี้
ไปละ
พูนทางข้างเมื่อกี้เห็นบ่
ที่บ่
แม่น
สองตัวใช่ปะ
สองบ่ นี่เอาบ่ได้เมื่อกี้
ไปเนาะ เอาดอกนี้
เอาดอกนั้น
ไป จูมได้ไหมอ่ะ
จูมงามๆคือเก่าเนาะ
จ้ะ ยังกำลังพ่นดิน
อยู่พุ่นอีกเมื่อกี้พุ่น จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งเมื่อกี้
ตัวนี้คือเห็ดเผิ้งตอง
เอาเห็ดเผิ้งตองบ่
เด้ แม่น
โอ้ เผิ้งตองครับพี่น้อง นึกว่าเห็ดแดงหนา
สีมันคือกัน นี่จึงแม่นแดงหนาจ้ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นหลี
ใบตองปกไว้เนาะ
แม่นจ้ะ ใบตองกระปก ขี้ดินกระโอบจ้ะ
ฝนตกเบิดคืนเนาะเมื่อคืน
จ้ะ จ้า อีกจ้ะ
พอกิ๊กเนี่ยมาเห็นว่ามันแม่นนะเมื่อกี้
เอ้ย ดอกงามเลยอะ
อุ้ย งามเนาะ
ใบตอง
นี่แม่ บัง จะแม่นเห็ดจูมงาม
แม่นจ้ะ งามอีหลี
เอาเปิดเบิ่งใบตองเมื่อกี้
ใช่อะ
เอ้ย นี่ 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 พอกี้ก็ยังแนมบ่เห็นอยู่
แม่กิ๊กว่าอยู่ ให้แม่กิ๊กเปิดยังนะคะ เออ เออ ยุงกัด
พอกี้นึกว่าใบตองใบนี้ปกนึงหั่น
ผึ้งตองกับเห็ดแดงอยู่นำกันจ้ะ โอ้ สาลี จ้ะ มีหนาอยู่สองสามดอก แต่ว่าน่าจะเอาได้สองดอกหน่อยนะ
แม่นครับ ดอกหนึ่งเพิ่นเป็นเชื้อไปก็ให้เพิ่นเป็นเชื้อไปเกิดใหม่
โอ้ย กรอบมากเลยค่ะ ดอกนี้เอาไปได้แล้วนะ
นี่ครับ ดอกเป็นเชื้อเนาะ
แต่ว่าของบ่เอาเนาะ มันแหว่งหลายเนาะ
แม่นครับผม
อู้ เมื่อกี้เอาใบตองขึ้นง่ายครับพี่น้อง เห็ดแดง
ติดใบตองเนาะ
จ้ะ มันติดใบตอง
ฝนตกห่ำหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ เอาไปแม่กิ๊กบาด หาทางนำลงเมือเนาะแม่กิ๊กเนาะ
จ้า เอาดอกเดียวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้ไว้มันเป็นเชื้อซะ เพิ่นกินเกือบเบิดนะกอมันน่ะ ดอกนี้จ้ะ
งามเนาะ กำลังพ่นดินขึ้นมา
เห็นนิดนึง เห็นมุมหนึ่ง แต่ว่าเป็นดอกเมินนะจ้ะ
ถืกฝนเนาะ
จ้ะ โอ้ย
จุ่มนี่พี่น้อง
งามแฮง
งามแฮง
หลีใบตองนี่พอกิ๊กก็เห็นจ้ะ ติ้วบ่อ้ายนี่
แม่น ผึ้งติ้ว
ติ้วหรือว่าผึ้งน้ำอ้อยเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ก็เป็นผึ้งขาลายจ้ะ
แมงกินไปฝ่ายหนึ่ง
จ้ะ อยู่ข้างกัน
เอา งามอยู่พี่น้อง
จ้ะ ได้อยู่ เห็ดผึ้งเนาะ
เห็ดผึ้งตองอยู่ที่นี่ จ้ะ เพิ่นดอกงามเนาะแม่กิ๊ก ดอกใหญ่
ฝนก็รินมา เห็ดละโงกก็พ้อหม่องละบานพี่น้อง
เป็นไดเห็ดตัวนี้แม่กิ๊ก
ไข่ตัวนี้อะ
โอ้ย แมง
แมงกินเกือบเบิดขาเพิ่นพุ่นน่ะ เงาขาบักใหญ่เลย กินคัก เห็ดแดงโกเลยจ้ะนี่ แมงกินจุกเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ หน้าหวาน
ดอกงามๆเลยเนาะ
จ้ะ เห็ดหยังอ้าย
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านตัวนี้
โอ้ ถ่านดอกงามคัก
งามเนาะ
เห็ดถ่านพี่น้องบัดนี้
ถ่านมาพ้อเห็ดถ่านแล้วจ้ะบัดนี้
พอดีเนาะแม่กิ๊ก นั่นเอาเลยแม่กิ๊ก
จะเป็นคนเอาถ่านแล้วนะคะบัดนี้ งามอยู่หน่อยเนาะ
โอ้ย งามเลยเนาะ
โอ้ย ดอกใหญ่ดอกหนาดิ
พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยครับ เป็นหนึ่งจิ้มแจ่วนี่เบิดเท่านั้นเลยครับ
เปื่อยถิ่มก็บักหลายหน่อยเนาะ เป็นเชื้อหลายแฮงจ้ะ จ้ะ
โอ้ เด้อพี่น้อง
นี่ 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 เอาดอกนี้
ดอกอันใดเนาะ งามๆอยู่เนาะ
จ้ะ
พุ่นเด้อครับ
ดอกนี้ได้บ่เนี่ย
บ่ได้ดอก บ่ได้เนาะ พุ่นนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เปื่อยเบิดแล้วโลด
เอาดอกนี้
ได้บ่ดอกนั้น เอาเลยแม่กิ๊ก พุ่นอีกเนาะ
สีม่วงๆ
ดอกนี้พี่น้องเอ้ย
มาเจอกันตอนอันนี้เนาะ
ตอนมีอายุเนี่ยครับ แต่ว่าก็นึ่งได้อยู่ครับนะ
ทองขาวอยู่อะ เห็ดถ่านใหญ่เนาะ ถ่านใหญ่ เห็ดถ่านเลือด
เอาบ่ได้ไหมพี่
เห็ดถ่านก็มีหลายรุ่นหน่อยเนาะ รุ่นจุ่มๆหน่อยๆก็มี
เอาได้บ่
จุ่มใหญ่แฮง
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
จ้ะ
พุ่นอีกเมื่อกี้ ข้างเมื่อกี้
นี่เด้
นี่บ่ เอาอันนี้ก่อนก็ได้
ดอกหน่อยเพิ่น ดอกนี้เขาก็ไว้เป็นเชื้อ
น้องคิดเนาะ
จ้ะ นี่อีก จ้ะ โอ้ย ตอนสอนเนาะ จุ่มเพิ่นจ้ะ จุ่มถ่าน
โอ้ย เอาบ่ได้
เอาบ่ได้
พี่น้องไม่คิดเนี่ยครับพี่น้อง
บานเบิด
บานถิ่มเบิด ดำค่ำ ดอกกลางไปจะได้ <laughs> ไปเบิ่งมึง
แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เอาไว้ใส่ เห็ดถ่านถ้าบานแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยแซ่บเด้ ถ้าเพิ่นบานให้ไป
เนาะ เอาเป็นเชื้อไป ไป บัดนี้หาเห็ดแนวใหม่ไปเรื่อยๆครับผม ไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่บัดนี้ครับผมพากลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊บเด้อครับบัดนี้ ว่าได้หลายบันไดครับผม ได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะครับมื้อนี้
ฝนก็ตกห่ำ
หลังจาก ที่ฝนตกเบิดคืนยามมื้อเช้ามาก็มีรินหน่อยๆเล็กๆไปครับผม เดี๋ยวก็รินเดี๋ยวก็หยุดอยู่หั่นล่ะครับ นี่ครับผม
ผลงานของเราจากพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาวเนาะค่ะส่วนหลายจะเป็นผึ้งขาวแล้วก็ แดงกอแดงหนาจ้ะ ผึ้งติ๋วผึ้งตองผึ้งขาเตียก็ได้แน่ค่ะน้อยเนาะ
รวมๆหลายๆเฮ็ดอยู่เนาะ
จ้า ส่วนกระตานี่เป็นเห็ดทานเด้อจ้ะพี่น้อง
มาเก็บเอาแต่ถ่ายคลิปเนาะ
แม่นจ้ะ ตอนก่อนจะกลับบ้านเนาะ
แม่นครับผมพอได้หนึ่งครับผม
มาพอทาน เป็นคนเอาทานมาเนี่ยค่ะ
<laughs> เอาครับสรุปว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าวันที่7เนาะค่ะ7ตุลาคมปี66จ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะฝากไว้นำอีกคลิปนึงจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า คอมเมนต์ดีๆมาให้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอ่านจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กเนาะจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้ก็แม่กิ๊กฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อครับผม ขอบพระคุณคอมเมนต์ดีๆครับผม กลับบ้านครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม